สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Drive Dose วันนี้เราจะพาทุกท่านมาพบกับ Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุด รถสกูตเตอร์ที่ผสมผสานระหว่างความคลาสสิก และเทคโนโลยีสมัยใหม่ ได้อย่างลงตัว Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ Blue Core หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซี ซี สี่ จังหวะสวยสี่ระบายความร้อนนอด้วยอากาศ ให้กำลังสูงสุด เก้าจุดห้าสอง แรงม้าที่ แปดพัน รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุด เก้าจุดหก นิวตันเมตรที่ ห้าพันห้าร้อย รอบต่อนาทีระบบเกียร์อัตโนมัติแบบ V-Belt ทำให้การขับขี่เป็นไปอย่างราบรื่น และประหยัดน้ำมันไฟหน้าแบบ Full แอล อี ดี Design โปรเจคเตอร์เพิ่มความสว่างและ ความปลอดภัยในการขับขี่ยามค่ำคืน หน้าปัดเรือนไมล์แบบดิจิตอล แอล ซี ดี ขนาด สี่จุดสอง นิ้ว พร้อมระบบเชื่อมต่ออะไรทำให้คุณสามารถติดตามข้อมูลการขับขี่ได้อย่างง่ายดายระบบกันสะเทือนหน้าแบบเทเลสโคปิกและด้านหลังแบบ Uni-Swing ช่วยให้การขับขี่นุ่มนวลและมั่นคงระบบเบรกหน้าเป็นดิสเบรกและด้านหลังเป็นดรัมเบรกเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถขนาดยางหน้า แปดสิบ แปดสิบถึงสิบสี่ เอ็ม สี่ สี่สิบสาม พี และยางหลัง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดสิบถึงสิบสี่ เอ็ม สี่ ห้าสิบเอ็ด พี ช่วยให้การยึดเกาะถนนดีเยี่ยมมิติตัวรถมีความยาว หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบ มิลลิเมตร กว้าง เจ็ดร้อย มิลลิเมตร สูง หนึ่งพันหกสิบหก มิลลิเมตร ระยะฐานล้อ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบ มิลลิเมตร ความสูงเบาะนั่ง เจ็ดร้อยสี่สิบห้า มิลลิเมตร และน้ำหนักตัวรถอยู่ที่ เก้าสิบแปด กิโลกรัม ความจุถังน้ำมันเชื้อเพลิง สี่จุดสอง ลิตร ทำให้คุณสามารถขับขี่ได้ไกล โดยไม่ต้องเติมน้ำมันบ่อยๆ Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มีราคาอยู่ที่ สี่หมื่นหกพันห้าร้อย บาท ซึ่งถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่าสำหรับสกูตเตอร์ที่มีสไตล์ และเทคโนโลยีที่ทันสมัยเช่นนี้หากคุณกำลังมองหารถสกูตเตอร์ที่มีดีไซน์คลาสสิก และประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยม Yamaha Fino หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คือตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างแน่นอนขอบคุณที่รับชม Drive Dose แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ